โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่กับซีรีส์บอสดินแดนความฝันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับโดยในวันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยกับบอสสกายครอปครับซึ่งในวันนี้ผมก็มีทีมที่น่าสนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับโดยทีมที่ผมนำมาฝากเนี่ยจะเป็นทีมที่มีหลายรูปแบบนะตั้งแต่คนที่มีไรเนียไม่มีไรเนียนะครับรวมไปถึงทีม meta ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดด้วยนะครับก็สำหรับทีม meta เนี่ยแน่นอนว่าไม่สามารถดูได้จาก ไอ ดี ผมนะเพราะตัวละคร meta ผมก็ปั้นไม่เสร็จเหมือนกันครับสำหรับตัวที่ใช้ในบอสสกายคอปรอบนี้นะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็มาดู line up กันเลยดีกว่าว่า line up ที่น่าสนใจในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มาเริ่มจากอันแรกสุดครับสำหรับอันแรกสุดเนี่ยใครที่ปั้นตัวละครครบนะครับบอกเลยว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่สามารถดันคะแนนได้สูงที่สุดแล้วนะครับ line up ทีมก็จะเป็นตามนี้เลยครับจะมีเป็นน้องมิโคล่ายืนหน้านะครับโอดี้ด้านขวาไลเนียทาลีนแล้วก็น้องโคโค่นะครับในส่วนของ Artifact จะใช้เป็นคาถาเขียวขจีครับสำหรับ line up นี้นะครับคอมเมนต์เพิ่มเติมใครที่อยากได้คะแนนเยอะนะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือหนึ่งน้องมิโคล่าปลดเลอเลิศ plus ครับกับสองทาลีนปลดเลอเลิศ plus นะครับใครที่มีสองอย่างนี้ครบเพื่อนๆเอาทีมนี้ไปลองได้เลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่สามารถดันคะแนนได้สูงสุดแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ผมเนี่ยน้องมิโคล่าผมเงื่อนไขครบเพื่อนๆปลดเลอเลิศ plus นะครับแต่ทาลีนผมยังอยู่แค่ระดับเทพนิยาย plus เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นคะแนนทีมนี้ที่ผมใช้มันก็เลยมีทีมอื่นครับที่สามารถทำคะแนนได้ดีกว่า line up นี้นะแต่ยังไงเราก็มาดู gameplay สักหน่อยละกันเพื่อนๆอ่ะเป็น replay นะครับว่า line up นี้เนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับก็สำหรับ line up นี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ มีโคล่าควรจะปลดเลอเลิศ plus เนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะครับมีโคล่าเป็นตัวที่เอาตัวเนี่ยไปถูกกับบอสเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่สองนะครับ ไอ้บอสสกายคอปเนี่ยมันมีลูกน้องครับแล้วเวลาที่ลูกน้องเกิดมามันก็จะอยู่ล้อมรอบมิโคล่านะครับทำให้ ลูกน้องของบอสมันตายเร็วเพื่อนๆแล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยมันก็สามารถทำ damage กับบอสได้อย่างต่อเนื่องนะ อ่ะก็ลองดู damage นะครับจนถึงตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่สิบวินะครับ damage ที่ทำได้ก็ปาไปประมาณหกร้อยล้านแล้วนะ แต่เอาจริง damage ทีมนี้เนี่ยไม่แย่เพื่อนๆดีมากเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเครื่องรางของทารีนเนี่ย เอาจริงทารีนไม่จำเป็นต้องถึงเลอเลิศนะผมว่าเทพนิยาย plus ก็น่าจะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ อ๋อใช่แล้วก็เนี่ย เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นแว็บหนึ่งนะน้องมิโคล่ามันเกือบตายเพื่อนๆถ้าปลดไม่ถึงเลอเลิศเนี่ยผมคิดว่ามิโคล่าน่าจะยืนไม่ไหวนะครับก็สำหรับทีมอันดับหนึ่งนะครับจบไปแล้วก็ต่อมาครับทีมที่สองนะครับสำหรับทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเพื่อนๆแน่นอนว่าตัวที่ใช้เนี่ยยังคงเป็นทารีนนะครับแต่จะมีเปลี่ยนเล็กน้อยครับสำหรับตัวละคร support นะครับสาย heal รอบนี้เราจะไม่ใช้มิโคล่าเพื่อนๆผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นสโมกี้นะแล้วก็ตัวละคร damage ดี พี เอส อย่างโอดี้ผมก็จะเปลี่ยนครับมาใช้เป็นลิลิเมนะก็สำหรับลิลิเมผมขอบอกไว้ก่อนว่าน้องลิลิเมของผมปลดเครื่องรางครบเรียบร้อยนะครับความสามารถของมันก็คือจะทำให้ เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีหลังจากฮีโร่สร้าง damage ใส่เป้าหมายนะครับหรือพูดง่ายๆ damage ทีมรวมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ line up ทีมนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยตัวละครที่ได้ buff ของไรเนียก็จะเป็นทารีนนะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสโมกี้แล้วก็น้องลิลี่เมย์นะครับส่วนโคโค่ก็จะอยู่ขวาหลังเหมือนเดิมนะ artifact ที่ใช้ยังคงเป็นคาถาเขียวขจีครับสำหรับ damage โดยรวมนะครับแน่นอนมาจากลิลี่เมย์เป็นหลักเพื่อนๆแล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นทารีนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู replay กันหน่อยครับ เอาจริงๆสำหรับข้อดีของทารีในบอสสกายคอปจากที่ผมดูนะ หลักๆเลยคือ เวลาทารีนมันพ่นไฟอ่ะเพื่อนๆมันสามารถเคลียร์ลูกน้องได้ไวครับ เออเนี่ยเห็นปะลูกน้องเกิดมาปุ๊บตายเลยมันทำให้ตัวละคร ดี พี เอส หลักของเราเนี่ยมันสามารถโฟกัสบอสได้แบบต่อเนื่องนะ เพราะถ้าทีมที่ไม่มีลิลิเมเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนช่วงท้ายครับลูกน้องที่เกิดมามันจะถึกแล้วเราเนี่ยจะต้องเสียเวลาตีลูกน้องนานนะครับในช่วงเวลานั้นอ่ะมันจะทำให้ damage ของบอสเนี่ยมันไม่ขึ้นเพื่อนๆถ้าลองสังเกตดูนะ อ่ะก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองดูเหลืออีกประมาณสี่สิบวินะครับนี่ damage เยอะกว่าทีมก่อนหน้านี้นะครับประมาณร้อยล้านเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้ประมาณหกร้อยล้านนะครับอันนี้คือเจ็ดร้อยล้าน นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าโชคดีติดคีย์เยอะ ดวงดีๆหน่อย damage ที่ได้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องดูกันด้วยนะเพราะว่าเอาจริงคือช่วงต้นเกมแบบเนี้ยต้องบอกว่าบอสมันตีแรงเพื่อนๆแล้วก็ตัวเราเนี่ยมันจะยืนไม่ค่อยไหวกันนะครับส่วนมาก นี่ครับเห็นปะโดนเป่าหายตอนแบบวีสุดท้ายพอดีเลยนะทีมนี้
完璧なのは当然です。
อ่าโอเคก็สำหรับทีมนี้นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะ ทีมต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีทารีนนะครับ ผมก็แนะนำทีมนี้เลยครับ ใครที่มีไรเนียแต่ไม่มีทารีนนะครับ ทีมที่ดีที่สุดน่าจะเป็น line up นี้เพื่อนๆ จะเป็นทีม Double ดี พี เอส ครับ damage หลักเนี่ยก็จะมีเป็นลิลี่เมย์กับโอดี้นะครับ ส่วนอีก สาม ตัวที่เหลือจะเป็นตัวละคร support ครับ มีเป็นน้องสโมกี้ไรเนียนะครับ แล้วก็โคโค่นะ ส่วน artifact ที่ใช้ยังคงเป็นคาถาเขียวขจีเพื่อนๆ เพราะทีม Double ดี พี เอส เอาจริงๆส่วนมากคาถาเขียวขจีเนี่ยมันค่อนข้าง work นะ โดย damage ที่ทำได้นะครับ ผมมองว่าไม่ต่างกันมากนะลิลี่เมย์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาดู replay ทีนี้กันครับ แล้วก็ต่อไป โอเค ก็นี่ครับ ทีมนี้เนี่ย น้องโอดี้จะไปยืนแทงข้างหน้าเลยเพื่อนๆเห็นปะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตจังหวะที่บอสเสกลูกน้องครับ เนี่ยเห็นปะเราจะต้องใช้เสียเวลาในการตีนะครับ เอาจริง wave แรกๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เพื่อนๆ เพราะว่าม็อบที่เกิดมาเลือดมันน้อยนะครับ มันคลิกคนละทีมันก็หายแล้ว แต่ในช่วงหลังเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วิสุดท้าย บอกเลยตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ลูกน้องคือยืนแบบนานมากนะครับกว่าจะตายหมด อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวลองดูตอน สี่สิบ วินะครับ เทียบกับทุกทีมตอนเท่ากัน อ่านี่ สี่สิบ วินะ damage ก็ เจ็ดร้อย ล้านเพื่อนๆ เห็นปะ damage มันไม่แย่นะครับ มันไม่แย่ เนี่ยแต่เดี๋ยวลองดูเริ่ม wave หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบเคลียร์ม็อบช้าแล้ว นี่ครับ เหลืออีก ยี่สิบ วินะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู นี่เห็นปะเนี่ยมันเสียเวลาตีเยอะครับ เพื่อนๆลองคิดดูถ้ามันไม่เสียเวลาตีเนี่ย จริงๆมัน damage มันจะเยอะมากเลยนะ แต่เอาจริงๆอันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ นี่ครับ แปดร้อยหกสิบ ล้านนะครับ line up นี้ไม่มีทารีนะ
完璧なのは当然。
แต่ว่ามีไลเนีย แล้วก็ต่อมาจะเป็นทีมสุดท้ายนะครับสำหรับ line up สุดท้ายจะเป็น line up ที่ไม่ใช้แสงมืดเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวละครที่สามารถทำหน้าที่แทนไลเนียได้เนี่ย หลักๆก็น่าจะเป็นโทรานนะ เพราะฉะนั้น line up นี้เนี่ยก็จะมีโทรานนะครับ แล้วก็ทีมนี้จะเป็นทีม Double ดี พี เอส เหมือนเดิมครับ ใส่เป็นลิลี่เมย์กับโอดี้นะครับ ตัวละคร support น้องสโมกี้แล้วก็โคโค่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในส่วนของ Artifact ทีมนี้จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานนะครับ และในส่วนของ damage ที่ทำได้นะครับ ทีมนี้ถ้าลองมาดูจะเห็นได้ว่าลิลี่เมย์กับโอดี้เนี่ย damage ใกล้เคียงกันเลยเพื่อนๆ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านกับ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ อ่ะก็มาเดี๋ยวเรามาดู replay สุดท้ายในวันนี้กันครับ นี่ครับ ก็ทีนี้เนี่ยตัวละครแทงแน่นอนจะเป็นโทรานนะครับ แต่เอาจริงถ้าใครที่มีไลเนียเนี่ยไลเนียมันดีกว่านะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ปั้นนะครับ จริงๆเพื่อนๆ คนที่มาเพิ่งมาเล่นใหม่แล้วมาดูคลิปนี้นะ ผมว่าแสงมืดที่ safe ที่สุดเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นไลเนียตัวแรกครับ ไลเนียปลดเอ่อถึงเทพนิยาย plus นะครับ เพราะเอาจริงไรเนียเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่บอสแดนฝันนะ พี วี พี ก็ใช้ได้เพื่อนๆสำหรับทีมบุกนะครับทีมตั้งรับเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะคนสามารถจัดแก้ทางกันได้ง่ายนะแต่ทีมบุกเราสามารถจัด position ให้ทีมเราได้เปรียบศัตรูได้ไม่ยากนะครับ เออชวนคุยเพลินลืมเลยดูสี่สิบวิว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยลองดูดิคือช่วงประมาณแบบยี่สิบวิอ่ะ มันจะเคลียร์ม็อบยากเพื่อนๆ อ่านี่ครับโดนพ่นแล้ว ไม่ตายนะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะแปดร้อยยี่สิบล้านครับโอเคครับก็สำหรับคลิปหวดบอสสกายครอปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆปั้นตัวละครตามไหนมาก็ลองไปใช้ตามที่ผมแนะนำดูนะแต่ถ้าใครที่ไม่มีตัวละครตามนี้อาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แก้เอาหน้างานนิดนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนตีได้คะแนนสูงๆนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒さ。